เพิ่งรู้ว่าปทุมธานีเราก็มีเมืองญี่ปุ่นซ่อนอยู่
ไว้ดี
อาหารน่า eat เยอะมาก และเราสามารถเป็นเจ้าของซาซิมิจานนี้ได้ในราคาแค่ สามร้อย นิดๆ แต่จัดจานมาให้แบบสวยเวอร์มาก มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารัก แล้ววันนี้โบพาทุกคนมาอยู่ที่ susumi ร้านเขาจะอยู่ใกล้ๆกับตลาดละแหงลาดหลุมแก้ว ร้านโปร่งนั่งสบายแล้วมีเมนูให้เลือกเยอะจนปวดหัว มาเริ่มกันที่พาสต้าก่อนเลยเฟตตูชินี่โฮตาเตะทรัฟเฟิลกลิ่นหอมทรัฟเฟิลแบบอบอวล ตัวเส้นจะเป็นแบบนุ่มๆเคลือบซอส creamy ไปกันต่อที่สลัดกุ้งทอดที่ให้จัดเต็มมาทั้งไข่หวานแล้วก็ไข่กุ้งปูอัดจานนี้คือแหล่งรวมของโปรดของใครหลายๆคนแน่นอน ช่วงนี้คือชอบสั่งข้าวผัดมันเนื้อมากแล้วดูที่นี่เขาให้ไข่แดงดองมาด้วย เนื้อนุ่มข้าวผัดอร่อยให้กระเทียมมาจัดเต็ม แต่ถ้ามันเลือกไม่ได้ม่อนก็อยากกิน ไข่แดงดองก็ชอบ มันปูก็ต้องลอง ไข่กุ้งก็ขาดไม่ได้ จานนี้เลยเขารวมทุกอย่างไว้ให้แล้ว ไฮไลท์คือน้องคนนี้ค่าตัวไม่แรงเลยแต่ดูดีมีสกุล ซาซิมิแซลมอน เสิร์ฟมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บ ถ้าอยากจัดหนักต้องการข้าวด้วยซูชิเขาเริ่มต้นที่คำละสิบบาท หรือจะเป็นของทอดกินเล่นเขาก็มี และต้องสั่งเลยนะแก้วนี้อร่อยมาก น้ำมะพร้าวปั่นที่มีเนื้อมะพร้าวอ่อนแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยโฟมมัทฉะเสาวรสโยเกิร์ตก็ถึง แอบไปเห็นว่าเขามีเค้กแซลมอนด้วยน่ารักอ่ะใครมองหาร้านอาหารญี่ปุ่นราคาไม่แรงมาลองตามกันเลย